ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ กำลังฉีด สารซูเปอร์ไมโครมิกแล้วก็ไฮเปอร์วันไฮเปอร์ทูอยู่ที่สวนยางพารานะครับ นะฮะสมปองกำลังฉีดอยู่นะครับ วิธีการผสมก็ เอาสารซูเปอร์ไมโครมิก1ช้อน ผสมกับ ไฮเปอร์วันไฮเปอร์ทูนะครับ ไฮเปอร์วันเนี่ย15ซีซี ส่วนไฮเปอร์ทูเนี่ย 2.5 ซีซีผสมกัน แล้วก็ฉีดพ่นไปตามลำต้นได้เลยนะครับ นะฮะกำลังฉีดนะครับ วิธีการฉีดง่ายมากเลยนะครับ ฉีดแค่เดือนละครั้ง หรือว่า 20 วันครั้งก็ได้นะครับ ถ้า เพื่อนๆเกษตรกรท่านใดที่มีเครื่องจักรนะครับ มีเครื่องพ่นแบบขนาดใหญ่เนาะ ก็สามารถฉีดเข้าไปที่ใบได้เลยข้างบนนะครับ ฉีดไปที่ใบยิ่งดีเลยนะครับ มันจะได้ นำไปใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าพืชปรุงอาหารทางใบเนาะ จากผลงานที่ผ่านมานะครับ ฉีดไปแล้ว รอบที่1ก็คือ ประมาณสัก 20 วันนะครับ 20 วันที่ผ่านมานะครับ รอบล่าสุดเนี่ยผมได้ ผลผลิตนะครับ ยางพาราเนี่ยนะครับที่เป็นก้อนนะครับ ได้ถึงมูลค่าที่ตีเป็นเงินก็คือ 6,500 บาทเลยนะครับ ในขณะที่กรีดแค่3มีดนะครับ นะครับกรีด3มีดได้ 6,500 บาท ปกติแล้ว ก่อนหน้านี้4มีดนะครับได้ 5,000 โอ้โหแบบได้ผลงานเยอะ เป็นที่น่าพอใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันไม่ต้องฉีดบ่อย แล้วก็ ผมว่ามันง่ายด้วยฮะฉีดปื๊ดปื๊ดเดียวก็เสร็จแล้ว ทั้งสวนนี้ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ คือเฉลี่ยต่อครั้งในการกรีดนี้นะครับ ก็ คือมันได้เพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อแล้วก็ถ้าเทียบต้นทุนละ ถูกมากๆเลยสำหรับ SuperMicroMix แล้วก็ไฮเปอร์วันไฮเปอร์ทู นะครับ ก็อยากประชาสัมพันธ์ให้ เพื่อนๆชาวเกษตรกรฮะสวนยางพาราหรือว่าจะเป็น สวนอย่างอื่นนะครับ หันมาใช้ มาทดลองใช้สารซูเปอร์ไมโครมิกแล้วก็ไฮเปอร์วันไฮเปอร์ทูนะครับ เพื่อจะได้เพิ่มผลผลิตนะครับ ผลงานของเราจะได้คุ้มค่านะครับ กับ ค่าแรงที่เราลงไปนะครับ ตรงนี้ ครับ ก็ผมเองครับก็เป็น คนกรีดยางมือใหม่ซิงๆเลยนะครับเพิ่งหัดกรีดนะครับ ไม่เคยกรีดยางมาก่อนครับไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะครับ ตอนนี้ก็หนีภัยโควิดมาอยู่ต่างจังหวัดก็เลยได้มากรีดยางพารานะครับกรีดแล้วประมาณสักเดือนนิดๆเองนะครับ นะครับเนื้อยางอาจจะได้ออกไม่เยอะนะครับ แต่ พอผมลองสอบถาม น้องๆที่เขากรีดมาก่อนนะครับ ก็บอกว่ายอดขนาดนี้ไม่เคยได้นะ ปกติเขากรีดสีมีดก็ได้ประมาณ รอบละพันนิดๆนะครับ 1,200 1,300 1,400 1,500เต็มที่เลย แต่นี้นะครับถ้าหารเฉลี่ยออกไปเนี่ย รอบหนึ่งได้ถึง 2,000 กว่าบาท นะครับโอ้โหมัน เป็นที่ยอมรับของน้องนุ่งเลยเนาะ เพราะน้องเขากรีดประจำเขารู้ดีนะครับว่า มันได้ออกมาประมาณไหนนะครับ เนี่ยผมก็พยายามโปรโมทนะครับให้ ญาติพี่น้องใช้นะครับ เพราะว่าญาติพี่น้อง ชาวสวนยางนะครับก็ ตื่นตี 2นะครับนอน 6 โมงเย็น คือชีวิตก็ จะต้องอยู่กับสวนยางนะครับทั้งชีวิตเลยนะครับก็อยากให้ สิ่งที่เราทำไปนะ่ะมันได้ผลคุ้มค่ามากที่สุด โดยเฉพาะช่วงนี้ราคายางก็ขึ้นมาแล้วเนาะ ขึ้นมาแล้วนะครับก็ มีกำลังใจที่จะซื้อ ยาซื้อปุ๋ยมาบำรุงต้นนะครับเพื่อให้ มันได้ผลผลิตที่ดีขึ้น ก็แนะนำเลยนะครับ สารซูเปอร์ไมโครมิก กับไฮเปอร์วันไฮเปอร์ทูนะครับชุดหนึ่ง 3,500 บาทนะครับ ได้2อย่างเลยสำหรับโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับสินค้าอาจจะหมดแล้วเนาะ แต่ว่า ถึงแม้จะหมดนะครับเราอาจจะซื้อไมโครมิก สารซูเปอร์ไมโครมิกอย่างเดียวก็ได้ครับกล่องหนึ่ง 3,500 บาท แถม5ซอง นะครับสำหรับโปรไมโครมิกเนี่ยมี เยอะอยู่นะครับ แต่สำหรับสารซูเปอร์สารไฮเปอร์วันไฮเปอร์ทู ชุดหนึ่งก็ 3,500 นะครับ ก็ซื้อได้ฮะ ชุดหนึ่งนี่ใช้ได้โอ้โหผมว่าปีหนึ่งน่าจะไม่หมดนะ ครับ ฉีดไปรอบเดียวได้ผลกลับคืนมาแล้วนะครับได้กำไรคืนมาทั้งหมดแล้ว ที่เหลือคือกำไรล้วนๆเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยว ตอนนี้นะครับก็เนี่ยแม่บ้านกำลัง ทำการฉีดอยู่นี่ครับวิธีฉีดง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยฉีดไปที่ลำต้นนะครับเพราะว่า เครื่องพ่นเรามันไม่แรงเนาะฉีดได้แค่ลำต้น ถ้าท่านใดที่มีเครื่องพ่นแรงๆนะฉีดขึ้นที่ใบเลยก็ยิ่งดีเลยนะครับ ฉีดง่ายๆแค่นี้ก็ปุ๋ย หรือว่าพืชก็เอาไปใช้และได้แล้วนะครับ สารซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยนะครับ จะช่วยให้พืชเนี่ยกินปุ๋ยได้ดีขึ้น ดูดซึมปุ๋ยได้ดีขึ้น นะครับทำให้ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันเห็นผลคุ้มค่านะครับ ปกติเราใส่ไปสัก10กระสอบเนี่ยนะครับ พืชอาจจะนำไปใช้ได้แค่5กระสอบนะที่เหลือ5เนี่ย ก็มันดูดซึมไม่ได้เนาะเพราะว่า เหมือนกับว่ามันเบื่ออาหารนะเหมือนคนเรากินข้าว ซ้ำๆจำเจนะมันเบื่อนะครับ กินไม่ลงละ ใส่ปุ๋ยใส่ไมโครมิกลงไปเนี่ยเหมือนกับว่า เพิ่มผงชูรสเข้าไปในข้าวนะ ในกับข้าวของพืชเนี่ย ทำให้พืชรู้สึกเฮ้ยอร่อยมากขึ้น เขาก็กินปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับทำให้ ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันคุ้มค่ามากขึ้นนะครับ เราจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรนะครับเนาะ อยากให้ทดลองใช้ฮะราคาไม่แพง สั่งซื้อลองซื้อได้ครับ สั่งซื้อแบบเก็บปลายทางก็ได้ โทรมาแจ้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะผมส่งให้เลยนะครับ ของถึงมือท่านค่อยจ่ายเงินก็ได้ครับสะดวกดี นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ หรือแชร์ให้เพื่อน เขาจะได้เห็นว่านี่ฮะสารตัวนี้ใช้ดีนะ เขาจะได้ ลองใช้แล้วก็จะได้มาแชร์ร่วมกันว่าเฮ้ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ ที่สำคัญนู่นนะฮะฉีด มันไม่เป็น มลพิษด้วยเนาะ มันไม่มีสารพิษ ครับผู้หญิงก็ฉีดได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ